สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับเกม EXIT 8 ครับ เป็นเกมที่จะให้เราต้องหาทางออกไปจากรถไฟฟ้าแห่งนี้ครับ เริ่มมาคืออะไรครับเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านไปนะครับ สวัสดีครับ ฮะไปแล้วเหรอ โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย มีป้ายนะเนี่ย ยิ้มอย่างสนุกนะฮะ โอเค เราเดินไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเดินมาดูโปสเตอร์นะ มีโปสเตอร์อยู่ครับ มีกล้องวงจรปิดดูอยู่ตลอดเวลาเหรอ อ๋อ ห้ามสูบบุหรี่ตรงนี้นะครับ วิ่งได้ครับ ไปทางซ้าย ประตูฝั่ง อันนี้คือนันบุปาร์ค มิซูจูเนียร์ไฮสคูล แล้วก็ยานาโกะ Temple นาริฮิระ Bridge แล้วก็ฮปปงกิ Crossing เอ้า What the hell กลับมาทางเดิมเหรอ เอ้ย แล้วผู้ชายคนนี้ก็อยู่เหมือนเดิม อีหยังวะ กดอะไรได้ปะ ไม่ได้ด้วย สวัสดีครับพี่ อ้าว พี่เดินไปเลย ไม่สนใจผมเลย ผมเดินตามพี่ชาย พี่เขาไปได้ไหม พี่เขาจะไปไหนอะ เดินตามพี่เขาไปได้ไหม เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย เดินตามพี่เขาไป พี่เขาไปไหน พี่เขาก็เดินกลับไปทางเดิมนี่หว่าใช่ไหม อย่างวะเนี่ย ทางออกที่8ครับ เปิดวันที่8เดือน8ปี2023ซะด้วยอันนี้นะครับ ร้านหมอฟัน อันนี้จะเป็นแบบ อะไรสักอย่าง แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร น่าจะเป็นแบบร้านสะดวกซื้อเนาะ อันนี้น่าจะเป็นร้านตัดขนหมา อันนี้เป็นเหมือนกับอะไรสักอย่างวุ่นว้าวุ่นอยู่นะครับ Make Up Art ครับ อันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตเนาะ โอเค เราเดินไปก่อนแล้วกัน มันต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปสิใช่ไหม โอเค พยายามเดินทางซ้ายนะครับ เดินทางซ้ายอย่างนี้เหรอ คือเดินซ้ายไปเรื่อยใช่ไหม ใช่ปะวะ แบบนี้แน่เลย อ้าว พี่คนนี้เข้ามาอีกแล้ว ผมต้องเดินซ้ายไปเรื่อยนะครับ keep left ครับ เขาบอกว่า keep left โอเค เราเดินไปเรื่อย เดินไป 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 เดินสบายสบาย keep left ครับ keep left ดูซิ keep left ต่อ ซ้ายต่อครับ ไม่รู้ว่าผ่านหรือเปล่า แต่มีป้ายเพิ่มเข้ามาครับผม เฮ้ย มีป้ายเพิ่มเข้ามานะฮะ โอเค มีเขียนข้อความเพิ่มเติมมานะครับว่า อย่ามองข้ามสิ่งผิดปกตินะ หากพบสิ่งผิดปกติปุ๊บ ให้หันหลังกลับทันที ถ้าคุณไม่เจอสิ่งผิดปกติก็อย่าหันหลังกลับมา ไปทางออกที่ 8 อย่ามองข้ามสิ่งผิดปกติงั้นเหรอ มันจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอ่ะ What the hell Keep left ต่อ ถ้ามีสิ่งผิดปกติหันหลังกลับทันที ผีเหรอ เอาไว้ keep left ต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าหันหลังกลับไปเจอผีนะ Keep left ใช่ไหม What the hell คุณ ที่อุ้ย เสียงอะไรแปลกๆให้หันหลังกลับทันที อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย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 อะไรอ่ะ ให้หันหลังกลับทันทีถ้ามีเสียงอะไรแปลกๆเลี้ยวเลี้ยวกลับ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  เลี้ยวกลับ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  เลี้ยวกลับเลยเลี้ยวกลับเลยเลี้ยวกลับเลย โอ้ my god กลับมาที่เดิมอีกแล้ว ถ้ามีอะไรผิดปกติให้หันหลังกลับทันที โอเค อันนี้คือสิ่งที่เราเจอนะครับ โอเค โห ค่อนข้างน่ากลัวเนี่ย ไม่รู้มันจะเจออะไร แต่แบบ เขาก็มีคำแนะนำเอาไว้นะครับ มันต้องมีข้ออีกแน่เลย ถ้ามีอะไรแปลกๆให้หันหลังกลับ ประตูมันเพิ่มมาหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม เสียงไฟอีกแล้ว ไม่มี มันต้องเน้นจำทางเหรอ ใช่ไหม มีอะไรผิดปกติปะตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นทางออก4ครับ ต้องไปทางออก8นะ ทางออกที่4ครับ คงเป็น section ที่ยังไม่ถึงอยู่ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ตรงนี้ อ๋อ ไม่มีเนาะ สงสัยจะคิดไปเอง โอเค What the hell ศูนย์หรอ เริ่มใหม่หรอ What โอเค งั้นเราไปเร็วๆครับ อันแรกก็คือทางออกแรกไม่มีอะไรเนาะ ปึ๊บ เปิดมามีเสียงไฟ เปิดแนะนำทาง อันนี้ไปทางซ้ายต่อ keep left ไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ย มีอะไรผิดปกติให้หันหลังกลับทันที โอเค หันหลังกลับ เมื่อกี้ป้ายไฟมัน ป้ายเมื่อกี้มันเปลี่ยนนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็ keep left ต่อครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินผิดทาง อันนี้มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า อย่างเช่นป้าย ประตู 3 อันนะครับ อันนี้ดูไม่มีอะไรผิดปกตินะ เราไปต่อได้ โอเค นะครับ พยายามเดินชิดซ้ายเข้าไว้นะครับ อันนี้เป็น section ที่ 3 และพยายามจับจุดให้ดีว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า ถ้ามีอะไรผิดปกติหันหลังกลับทันที พี่ผู้ชายยังอยู่ครับ ป้ายยังอยู่ เหมือนเดิมใช่ไหม โอเค ป้ายเหมือนเดิม อุ้ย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  What the hell น้ำมาจากไหนอะอ้ายน้ำมาจากไหนอะน้ำมาจากไหน น้ำเลือดด้วย โอ้ย โอ้ย ตกใจเลยอะ เริ่มหลอนแล้วเนี่ย เริ่มกลัวแล้วนะครับ อะไรวะ อ๋อ พี่ผู้ชายอย่า jump scare นะ ผมช็อกจริงๆนะ เพราะเราเจอกันทุกวันเลย เราเจอกันทุกรอบเลย แต่เฮล อะไรวะนะ ประตู5ป่ะ โอ้ my god ประตู0อีกแล้ว โอ้ my god ไม่เป็นไรไปเลย section นี้ไม่มีอะไรอู้ ไฟดับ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  Keep left โอเค เลี้ยวซ้าย มันเริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันไม่ใช่แบบมี อะไรแปลกๆเปล่า กล้องแปลกๆนะทำไมกล้องแปลกๆอะ กล้องแปลกๆกูเลี้ยว กล้องแปลกๆกูเลี้ยวทำไมกล้องมันเป็นไฟแดง นั่นไง นี่ไงประตู2ถูกต้องนะครับ โอเคผม get แล้ว ผม get เกมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเขาเป็น The Flash อย่างนั้นน่ะ กลับดิ โธ่ โอ้โห พี่ พี่คนที่ เดินทางกลับมาด้วย มีอะไรแปลกๆปะตรงเนี้ย ต้องพยายามจับสังเกตให้ดีครับ ไฟตรงนั้นผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า ไฟมันสว่างหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจอะผมว่าผมเริ่มใหม่นั่นไง ไฟมันสว่างเว้ย มันไม่สว่างเว้ย เฮ้ย ไม่ มันไม่ควรจะสว่างเว้ย ใช่ปะ คีบเล็บครับ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ย โคตรหลอน เข้าไปได้ปะ ตัวอะไรอะ What the fuck อ๋อ ตกใจนึกว่าเข้าไปเจอผี เกตด้วยว่าพี่ผู้ชายเขาถืออะไรเดินผ่านออกมา เขามีมือถือหรือเปล่า เขามีมือถือนะ หรือว่าต้องจำรองเท้าสีของผู้ชายด้วยครับ ว่า ยูเทิร์นดีกว่า เพราะว่าอันนี้ลูกศรมันผิดเนาะ โห มันยากอะเนี่ย โอเค เริ่ม อันแรกผ่านไป อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมืดจังอ่ะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย What the hell อุ้ย โอ้โห ใจนี่ว้าวุ่นเลยเมื่อกี้ โอ้โห มืดน่ากลัวมากอ่ะ โอ้โห แล้วมืดแบบ น่ากลัวจริงนะ มีอะไรแปลกๆ ให้เดินกลับหลังหัน โปสเตอร์เหมือนเดิม พี่ผู้ชายเดินปกติ ตรงนี้ปกติไปได้ เลเวล2 ต้องผ่าน8เลเวลนะครับ คือต้องห้ามพลาดเลย ก็ปกติดีนะ อุ๊ย น่ากลัว อันนี้ไม่ปกติ กูเลี้ยว <laughs> เริ่มหลอนแล้วเนี่ย เลเวล3แล้วครับ อุ้ย มันมีความสลับแบบบรรยากาศที่มันแบบแสงไฟสลัวสลัวเสียงหลอดไฟนีออนที่น่ากลัวนะครับ อันนี้ปกติดี อันนี้ปกติดี พี่เขาก็ปกติดี ไป What the hell ไม่ใช่หรอ หรือผมหันหลัง โอเค เริ่มใหม่ครับ ไม่เป็นไร อันนี้ผมต้องจำไว้ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ คือมันจะมีป้าย ห้ามสูบบุหรี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ EXIT 8 ตรงนี้ ป้ายอันนี้เนาะ โอเค ต้องจำ มีช่องระบายอากาศ 2 อันนะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่ามันจะมีแก้ตรงไหนบ้าง แต่ผมจะจำไว้ว่ามี รูปทันตะ รูป มินิมาร์ท รูปหมา รูปคน รูปลง รูป art makeup art แล้วก็รูป ตัวคอนเสิร์ตนะครับ ไป ห้ามสูบบุหรี่ เริ่มนี่ section ที่1ยังนะ โอเค section ที่1เริ่ม ห้ามสูบบุหรี่ ไฟปกติ โอเค อันนี้ประตูถูกต้อง อันแรกผ่านไป ใช่ไหม ใช่ อันที่1นะครับ มีไฟกระพริบแสดงว่าเริ่มมีการเปลี่ยนอะไรแปลกๆหรือเปล่า ดูซิ ดูซิ มีอะไรไหมNo smoking อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ก็ครบดีนะครับ หรือว่ามาถึงขั้นโปสเตอร์ด้วยครับว่าแบบโปสเตอร์มันมีความแตกต่างด้วยอะไรเงี้ยต้องจำไหม ต้องจำหมดเลยหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่คงจะไม่ขนาดนั้น เลเวล2แล้วนะครับ โอเค ไปต่อ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตรงนี้มีอะไรไหม พี่ผู้ชายเดินมา no smoking area What the hell ไม่ใช่หรอ หรือผมหันหลังไปแล้ว คือ อ๋อ คือถ้าไม่เจออะไรแปลกๆ ไม่ต้องหันหลังกลับ โอเค ผมเริ่มใหม่ โอเค ผม โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร เริ่ม เลเวล1ไม่มีอะไร ห้ามหันหลังกลับ ผมลืม คือห้ามแบบ ถ้าไม่มีอะไรแปลกๆ ห้ามหันหลังกลับ อันนี้พื้นไม่แปลกๆว่ะ หันหลังกลับ โอเค ผมสังเกตได้ว่าพื้นมันแปลกๆนะครับ อันนี้มีอะไรแปลกวะ โปสเตอร์มีอะไรแปลกวะ โปสเตอร์ไม่มี รูปภาพไม่มี แต่ว่าเราถอยหลังได้เนอะ 3แล้ว สวย 3แล้ว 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 โอเค โอเค ห้ามหันหลังกลับ ปกติดี ปกติดี ไม่มีอะไร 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 สวย 4แล้ว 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 เอาแล้ว จังหวะนี้ 4แล้วครับ อุ้ย อันนี้เหมือนมีคนอยู่นะ คนอยู่บนหลังกำแพงนะครับ ผมเลี้ยว ผิดปกติสุดๆ 5แล้วเว้ย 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 5แล้ว 5แล้ว ปกติปะ ปกติปะ พี่ผู้ชายเดินปกติ ไฟกล้องปกติ ข้างหน้าไม่มีอะไรเดินต่อ ไป สวย 6 แจมจะแลมแจมแจมแจม ไปแล้วใกล้แล้ว มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยตรงเนี้ย ด่าต่อไป ป้ายครบปะ No smoking here โอเค ป้ายปกติ พี่เขาปกติ กล้องปกติ ไป 7แล้ว เอาเว้ย เอาเว้ย 7แล้วเว้ย ปกติหมดเลยเหรอ เมตตาด้วยครับ เมตตาด้วยครับ No smoking อยู่ตรงนี้ ใช่ไหม No smoking อยู่ตรงนี้ใช่ ป้าย หมอฟัน มินิมาร์ท กล้อง ทุกอย่างปกติดี โอเค 8แล้ว เอ้า ทำไมอ่ะ What the โอ้โห มีประตู อุ้ย ผมมองไม่เห็นเนาะ ไม่มีประตูตรงเนี้ย โอ้โห โคตรเนียนเลย เนียนจัดๆ เอาใหม่ บ้าน่ะ โอ้โห มันต้องจำหมดเลยวะ อุ้ย ถ้ามียามสองคนก็ไม่ใช่แล้ว อุ๊ย อุ๊ย ยอมมองอะไรอ่ะ อุ๊ย จบ แบบจัมป์สแกร์ ตา ปกติ ศูนย์แน่เลยอ่ะเนี่ยศูนย์ศูนย์ศูนย์ นั่นไง ทำไมวะ ปิดตรงไหนอ่ะ ปิดที่ป้ายเหรอ อ๋อ ป้ายผี โอ้โห ไม่ได้ดูป้าย โอ้ย เซ็งว่ะ หงุดหงิด ไปก่อน หนึ่ง อันนี้ศูนย์ ศูนย์เพราะอะไร พื้นเหรอ ทำไมอ่ะ ป้ายใหญ่ผิดปกติ ป้ายใหญ่ผิดปกติ What the fuck ป้ายใหญ่ผิดปกติ โอ้โห กูจะเริ่มยังไงดี กูไปไม่ถูกเลยเนี่ย ผมเริ่มจะไปไม่ถูกแล้วล่ะ มันมีกี่อย่างวะเนี่ย แรกไป ศูนย์ ศูนย์ สอง ซะงั้น วิ่งเร็วไป พี่ สาม อันนี้เดินปกติ โอเค แต่งงว่ามายังไงวะเนี่ย หนึ่ง สอง ปกติ สี่ สวย นี่ผู้ชายปกติ ห้าเหอะนะ ขอร้อง ศูนย์นี่เลิกเลย ห้า โอเค ปกติ ไฟปกติ พื้นปกติ หน้าคนปกติ ขยายใหญ่ขึ้นแบบผิดปกติ รูปขยายใหญ่แบบผิดปกติ 7 6 ละ โอเค No smoking ปกติ ปล่องไฟปกติ กำแพงไม่มีผีปกติ ป้ายปกติ คนปกติ พี่ผู้ชายปกติ หน้านี่ปกติ นี่ปกติ รูปภาพปกติป่ะ อันนี้ศูนย์แน่เลยอ่ะ 0 7 เอ้ย 7 เว้ย อะไรอ่ะ อะไรก็ พี่ผู้ชายปกติ ห้องปล่องแอร์ปกติ ประตู3บานปกติ พี่ผู้ชายครับไม่ทำอะไรเลยปกติ รูปใหญ่ขึ้นไหม ไม่ใหญ่ขึ้น หน้าคนปกติ อันนี้ดวงตาเหมือนเดิมปกติ รูปภาพ ป้ายทางออกปกติ ใช่แหละ 8เถอะ อย่าศูนย์เลย 8 ต้องตั้งใจดูมากๆ ว่ามันมีอะไรผิดหรือเปล่า ป้ายสูบบุหรี่ปกติ มีคน2คนปกติ มีป้าย มีช่องแอร์2อันปกติ พี่ผู้ชายปกติ รูปภาพปกติ ป้ายไฟปกติ ฮะ ฮะ ไม่ใช่แล้วแก ตาขยับ อุ๊ย ทางออกที่8ฮะ คืออะไรวะ ยังไม่หมดอีกเหรอ ปกติแล้วปะ เฮ้ย ทางออก เย้ ในที่สุดก็ออกมาได้แล้วนะครับ ว้าว ทางออก เย้ ทางออกที่8 ไปนัมบุปาร์ค เย้ สนุกมากครับ แต่ว่าใช้เวลานานมากครับ แล้วก็มีหัวร้อนด้วยนะครับ ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ต้องไขปริศนานะครับ มีบางจุดที่ มีบางอันที่มันแบบว่าพลิกแพลงไปมาก็ถือว่าน่าสนใจดีครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ควรค่าแก่การเล่นครับ ถ้าใครที่งงๆอยู่ก็ลองดู walkthrough ผมไปได้ครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ คุณพบกับ ความผิดปกติทั้งหมดแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาเดินเล่นกันนะครับ